สวัสดีเจ้าพี่กวาง
สวัสดีเจ้า
เจ้าวันนี้นะเจ้าปะกันโดยบังเอิญนะเจ้าสาวลำปางกับสาวเจียงใหม่นะเจ้า
เจียงใหม่ มาปากันตีวัดอันนี้เนาะวัดอย่างกับวัดเฉลิมพระเกียรติเจ้า
เจ้าวัดเฉลิมพระเกียรติเจ้า
แต่ว่าอันนี้น้องโบกับขึ้นไปมาละ
เจ้าลงไปมาละ
กวางกำลังจะขึ้นไปเจ้า
พี่กวาง เจ้าสู้ๆพี่กวาง
เออ
<laughs> งามมันก็
งามเจ้าไปตังบนก็จะบรรยากาศเย็น
เจ้า อ๋อ
<coughs> แก่นพริก
คือเป็นโอกาสดีตีมาได้ปะตีได้มาปากันตีนี่เจ้าอ่า
เจ้า ได้ปะกันเนาะ เจ้า
บ่เกิดบ่ฝันเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้นัดหมาย
<laughs>
<laughs> เจ้า
เจ้า
ผมก็ดีใจขนาดนี้เนี่ย
เจ้า
ที่มีพิธีกรของผมต้องกู้ที่เข้ามาอยู่ในนี่
แล้วก็มาปะกัน
อ๋อ
นะเนาะฟ้ากันนะเนาะ
นี่เนาะ
เจ้า
เจ้า
อ๋อ
อันนี้ก็มาแอลตะกี้กวางก็ขึ้นมาตังตังเส้นของน้ำน้ำห้องดอยสะเก็ดเจ้า
อ๋อเจ้าตั้ง
ครับ
ขึ้นมาตังอันเทพเสด็จแล้วก็
พุ่นมาเนาะ อ๋อ
ข้ามมาฝั่งลำปางแม่นเจ้า
วังเหนือเออ อืมฟังปะ
แม่นก็หมอหัว
แม่นแล้วเจ้ามาตอน
<laughs> เข้ามาเข้ามาตังฮานแล้วก็ตะกี้ก็แวะแวะอันแจซ่อนมาไอ้เจ้า
ตะหันมานะ เจ้า อ๋อ
อืม
เจซอนคนนักก็เจ้าเจซอน
เจ้า นักนักเพราะว่ากำแรกตอนไปตอนเจ้าเนี่ย คนไปน้อยเดียวแต่ว่าออกมาตอนเตี้ยง
เจ้า
คือคนกำลังสวนตังขึ้นไป
อ๋อคนกำลัง ขึ้นไปอืม
นักขนาดเลยเจ้า
เยอะนี่ก็เหมือนกันตั้งบนนี่ก็เหมือนกันคนนักตลอดสายนะเจ้าตั้ง
อ๋อค่ะ นี่ก็เป็นเตื้อแรกเหมือนกันที่มา
ต้องไปลองพิชิตคอ
เจ้า
<laughs> เจ้า
น้องกวางจะนอนตีนี่ลำปางมันก่อ
เอ่อ น่าจะปีกวันนี้เจ้าเดี๋ยวว่าจะไปกาดกองต้าแหม
อ๋อจะไปกาดต้องตาในเมือง
อ๋อ
เจ้า
กาด
เออ
เดี๋ยวจะ
กองต้า
วันนี้วัน
ไปเนี่ย
บึ้น
เสาร์
ปากันเจ้า อ๋อ เดี๋ยวไปก่อน
แรงบึ้นต้องกาดกองต้าต้องเจอกัน
อ๋ออย่าเดี๋ยวต้องไปปากันปุ้นเนาะ
<laughs> ป้ากันกันต้องตา
<laughs>
เจ้าถ้ามาลำปางก็ต้องต้องไปกาดกองต้าเนาะ
ตี เจ้ากาดต้องตาตัวเจ้า
ครับ
เจ้า
จะเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะเจ้าเนาะเจ้า
อืม
อ๋อจับพอดีค่ะ
ต้องเจ้า
ใครฮู้ตีเจโฮมต้องถามน้องกวางเลย
อ๋อนี่เป็นเจ้าถิ่นแม่นก็ <laughs>
เจ้าเจ้าถิ่น
มีหนังพ่องน้องกวางเออนี่น้อง
เจ้าโฮมแหละ
แจโฮม
น้องโบ
เจ้าโฮมฮะนะก็จะมีตีเอล
เจ้าเนี่ยแฮม
จะมีวัดเห็นวัดก็คือวัดเอ่ออาโขนะเจ้าก็อยู่บนยอดดอยเหมือนกันเขาจะเดินขึ้นคันไดประมาณสองร้อยสิบเจ็ดขั้นที่อยู่ตรงสามแยกนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เจ้ามีวัดวาอารามหลายตีอยู่เจ้าสมัครจะเป็นวัด
เจ้า สมัครเป็นวาดจ้ะฮะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนี่ถือว่านักเหมือนกัน
นักเจ้าแม่น
เห็นรถตัง
อืม
แล้วเจ้า
จังหวัดมานัก เพราะว่าเดี๋ยวนี้คืออากาศมันกำลังเริ่มเย็น
แม่น่ะกำลังเริ่มเย็นเจ้า
แต่เจ้ามานี่คือหนาวขนาดเลยอะแล้วแบบเออนักท่องเที่ยวก็แบบอยากมาแอวตังโซนภาคเหนือเฮานี่เนาะ
<laughs> เหมือนกันเจ้าโฮมก็เหมือนกัน เจ้าแม่นแล้วเจ้า
เจ้า ก็ถ้าใครสนใจอยากมาแอวตังเจียงใหม่ลำปางก็สามารถมาแอวได้เนาะกระตุ้นการท่องเที่ยวบ้านเฮา
ปาง เจ้า ท่องเที่ยว แม่นแล้วเจ้า
เจ้า
ถ้าไปดอยสะเก็ดไปตีไหนครับ
น้ำพุฮ้อนดอยสะเก็ดเจ้า
น้ำพุฮ้อน
เพราะว่าน้องกวางอยู่ตี
Okay.
<laughs> อยู่ตีฮันเจ้าขายครัวอยู่ฮัน
ได้ ไปคอยอยู่หัน
<laughs> เจ้า
อืมแล้วแม่สบายดีเนาะ
แม่สบายดีแต่ตอนนี้แม่ก็ขายของอยู่ฮันเนาะ
อ๋อ
<laughs> ลูกมาแอว
ลงมาเอาล่างนี้มาเอา
ลูกไหม
เจ้า
ครับเออ
เห็นวันหนึ่งลูกกับ
<laughs> ช่วงวันหยุดเนาะก็เก็บ
ครับ
เจ้า
เกี่ยว
วันนี้ดีใจแต่
ช่วงวันหยุด
แม่นแล้วเนาะ
แต่เนอะ
เจ้า
ตีพิธีกรคนงามทั้งสองมาป้ากันโดยบ่ได้นัดหมายให้นะ
ก็ได้นัดหมาย
เจ้ายินดี
เอฟซีผมแฟนคลับไม่ต้องดีใจขนาดเลยนี่
อ๋อ <laughs> โทรมาโดยบ่ได้นัดหมาย
ถามหาน้องกวางถามหาน้องโบ
เพราะว่ากวางก็บ่ได้แบบไปถ่ายคลิปอะหยังนัก แต่ว่าจะใส่ช่วงเวลาที่ว่าง ซึ่งจะว่างบ่ค่อยเหมือนเปิ้น
เออเนาะ เจ้าอืม
เจ้าแล้วก็ถ่ายแล้วก็กำลังแบบเอามาลงช่องตัวเก่าไอ้
อืม
เจ้า
กา ก็จะมีกำลังเริ่ม
อืม
กำลังเริ่ม
เจ้าอ่า กำลังเริ่ม
กอกวาง
กอกวางปลาแอว <laughs>
อ๋อกวางอ๋อช่องกวกวาง
เจ้า ตัวไปได้เจ้า
ผมก็โตยไปแล้วครับไปดูไปพอคลิปล่าสุดเนี่ยอย่างได้อะไรอย่างนั้น
<laughs>
กุ๊บกับกุ๊บกับ
เออกุ๊กกับกุ๊กกับ
เจ้ากำลังลงแต่เจ้านี่
เดี๋ยวน้องน้องก็จะไปติดตามพอเด้อ
<laughs> ไปติดตามเนาะ
เจ้า
โอเค
เจ้า
ขอบคุณน้องกวางนักๆเลยนะครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอให้แอวม่วนๆเน้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาสาวลำปางปลาผมไปแอวต่อกัน
ไปแอวก่อน
เจ้า
เวลากระชั้นชิด
เจ้า มีเวลาน้อยต้องใจสอยให้เต็มตี
เจ้าเนาะแม่นนะ
ครับ
เจ้า
เจ้า
ยินดีเจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีเจ้า